สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาพบกับช่อง I am grateful for กันอีกแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนนะคะคงจะสบายดี แล้วก็ วันนี้ เพื่อนๆขอบคุณอะไรไปกันแล้วบ้างคะตั้งแต่ตื่นนอนมา สำหรับเราเราขอบคุณที่ เราได้ตื่นมาแล้วก็ได้เห็นแสงอาทิตย์ได้ ใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็ได้ยังมีลมหายใจอยู่นะคะ ก็ขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณที่ ยังมี ข้าวปลาอาหารให้กินนะคะ ก็การขอบคุณมันก็เหมือนมันคือสิ่งที่แบบเราสามารถทำได้ตั้งแต่เรา ตื่นนอนมาในวันใหม่เลย เรามองว่ามันเป็นสิ่งที่ สร้างผลดีให้กับตัวเราเองนะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเห็นคุณค่าในชีวิตมากขึ้น โอเคค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เป็นคลิป The Chosen One นะคะ ก็ เป็นคำถาม 1 คำถาม และจะเป็นการเปิดไพ่ครั้งเดียวนะคะ ซึ่งสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ย ก็ คุณอาจจะถูกดึงดูดด้วยอะไรบางอย่างนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่จะให้คำตอบแบบไหนกับคุณ กับคำถามที่ว่าส่วนลึกของคุณไม่อยากสูญเสียสิ่งใด โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย โอเคค่ะ เราได้ไพ่มาแล้วนะคะ ใบแรกนะคะ คือใบตรงกลาง เดี๋ยวเราจะมาเปิดใบตรงกลางกันก่อน เพื่อดูพลังงานของคุณนะคะ สี่เหรียญ โอเค ใบที่สองนะคะ คือใบนี้ The Chariot ใบที่สาม The High Priestess รู้สึกมีความขนลุกเล็กน้อยนะคะ <laughs> เพราะว่าไพ่สองใบนี้นะคะ มีคอนเซปต์ที่เหมือนกัน ก็คือในเรื่องของความเป็นคู่ แล้วก็การเป็นขั้วตรงข้าม ดูได้จาก ใบ The Chariot ที่มีสฟิงซ์สีขาวกับดำ แล้วก็เสา สีขาวและดำใน The High Priestess นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามา ทำนายกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็เปิดมานะคะ ใบแรก ตรงกลางเป็น4เหรียญ พลังงานเนี่ย รู้สึกว่าพลังงานมันขึ้นมาชัดมากเลยนะคะ เพราะว่า จากคำถามที่เราถามว่า ในส่วนลึกแล้วอ่ะ คุณไม่อยากสูญเสียสิ่งใด แล้วไพ่ใบนี้นะคะ ก็ขึ้นมาเป็น คนที่กำลังนั่งกอดเหรียญอยู่ เหมือนคนที่แบบไม่อยากปล่อยเหรียญนี้ เหมือนคนที่กำลังหวงอะไรอยู่สักอย่างนะคะ ซึ่งเป็นไปได้ว่าตอนนี้นะคะ คุณอาจจะสูญเสียความควบคุมในเรื่องบางเรื่องอยู่ เพราะว่าไพ่สี่เหรียญเนี่ย มันสื่อถึงการไม่ balance นะคะ การแบบเหมือนเรายึดติดกับอะไรบางอย่างมากเกินไป เพราะฉะนั้นเรามองว่าสิ่งที่คุณไม่อยากจะสูญเสียไปนะคะ มันก็คือ สิ่งที่หล่อเลี้ยงหัวใจของคุณ บางอย่างที่มันมีคุณค่าต่อจิตใจ ซึ่งบางทีคุณอาจจะยังไม่รู้ก็ได้ว่ามันคืออะไร เพราะฉะนั้น เดี๋ยวไพ่ The Chariot กับ The High Priestess เนี่ยจะช่วยบอกคุณค่ะ มันขึ้นมาแบบว่าน่าตกใจมากค่ะ เพราะว่า The Chariot ก็เป็น เหมือนเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อของการควบคุมสฟิงซ์2ตัวนี้นะคะ ก็คือ The Chariot เนี่ย ชายคนนี้ เหมือนกำลังจะมุ่งหน้าไปไหนสักแห่ง แล้วก็ นำทางด้วยสฟิงซ์2ตัว ซึ่งแน่นอนว่าเขาจะต้องควบคุมมันให้ได้เพื่อที่จะมุ่งหน้าเดินหน้าต่อ แล้ว The High Priestess เนี่ยค่ะ ก็เป็นไพ่ ที่ มีสัญลักษณ์สื่อออกมา เหมือนกันคล้ายกันนะคะ ก็คือการที่มีของสองสิ่งเนี่ย ตั้งอยู่ขนานกันคู่กัน และมากไปกว่านั้นก็คือ The High Priestess เนี่ยเป็นไพ่หมายเลข2นะคะ ซึ่งหมายเลข2ก็หมายถึงสิ่งที่มันอยู่เป็นคู่ อย่างเช่นความดีกับความเลว การคิดในแง่บวก การคิดในแง่ลบ หรือไปจนถึงความเป็นเพศชาย ความเป็นเพศหญิง นะคะ ก็ เนี่ยแหละสิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่มันอยู่คู่กัน แล้วก็เป็นขั้วตรงข้ามของกันและกัน และเมื่อไพ่ Major Arcana 2ใบนี้ขึ้นมาขนาบข้างคุณเนี่ย มันจึงเป็นสารที่ชัดเจนที่กำลังจะบอกอย่างตรงไปตรงมากับคุณ ว่าให้คุณนะคะกลับมาสมดุลตัวเอง สมดุลชีวิตในทั้งจิตใจทั้งร่างกาย และการยึดมั่นถือมั่นในเรื่องบางเรื่องมากเกินไปอะค่ะ มันก็ไม่ได้ทำให้คุณมีความสุข เหมือน The High Priestess เนี่ยต้องการที่จะบอกคุณว่าความสุขที่แท้จริงอะค่ะ มันเกิดขึ้นจากข้างใน จากภายในจิตใจของเรา ซึ่งบางทีคุณอาจจะ ไปให้คุณค่ากับวัตถุมากเกินไปหรือเปล่า หรือว่าให้คุณค่ากับความสำเร็จ ทางตัวเลข ทางฐานะ ทางคะแนนอะไรอย่างนี้มากเกินไปหรือเปล่า และเราก็เชื่อว่าความสุขมันไม่สามารถวัดผลได้อะค่ะ มันไม่สามารถที่จะ รายงานออกมาเป็นตัวเลข หรือว่าเป็นแบบภาพให้เห็น มันคือสิ่งที่มันแบบมองไม่เห็นนะแล้วมันก็อยู่ในหัวใจเรา และใครที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้นะคะ ถ้าคุณมีความทุกข์ใจกับเรื่องบางเรื่องอยู่ นั่นเป็นสัญญาณนะคะ จาก The High Priestess ที่บอกว่าให้คุณกลับมาเยียวยาตัวเองด้วยการฟังเสียงหัวใจตัวเองให้มากขึ้น ลองหลับตาแล้วถามตัวเองว่าความทุกข์พวกเนี้ยมันเกิดขึ้นจากจุดไหน แล้วคุณจะต้องตอบตัวเองอย่างซื่อสัตย์อย่างตรงไปตรงมานะคะ และสิ่งสำคัญก็คือเมื่อคุณได้คำตอบนั้นแล้วเนี่ย คุณจะต้อง เขาเรียกว่าเปลี่ยนมุมกลับปรับมุมมองอะค่ะ เหมือนกับ สีขาวดำที่ปรากฏอยู่บนไพ่อะ ไม่แน่ว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะต้องใช้กฎแห่งขั้วตรงข้ามนะคะ มา ใช้ในการดำเนินชีวิต เช่น ตัวอย่างเช่น เวลาเราคิดว่าเราจะต้องทำในสิ่งที่เรารัก เราอาจจะเปลี่ยนความคิดเป็น เราจะรักในสิ่งที่เราทำอะไรประมาณนี้ค่ะ หรืออีกหนึ่งตัวอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าพูดถึงเรื่องปัญหาที่มันถาโถมเข้ามาเนี่ย บางทีเราอาจจะมองว่าปัญหามันเป็นเรื่องที่แบบ แย่ เป็นเรื่องที่แบบไม่ควรที่จะเกิดขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเรามองมุมกลับ แล้วเราคิดว่าปัญหานั้นมันเข้ามา เพราะมันต้องการที่จะ ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น มันคือหนทางที่จะทำให้เราได้เดินไปสู่จุดที่ดีขึ้นของชีวิต แบบนี้ค่ะ มันก็จะทำให้เรามีแรงฮึกเหิม พฤติกรรมการกระทำของเรามันก็จะไปในทางที่แบบมีกำลังใจ มีพลังให้กับตัวเองอะค่ะ ซึ่งเมื่อความคิด mindset ของเรานะคะ เปลี่ยน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นตามมา มันก็ย่อมเปลี่ยน และนั่นอาจจะเป็นวิธีนะคะ ที่จะทำให้ชีวิต ความคิดและจิตใจของคุณน่ะ สมดุลมากขึ้น โอเคค่ะ ก็เมื่อกี้มือถือแบตหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกัน ก็ถึงไหนแล้วนะ โอเค ก็สำหรับ ถ้าเป็นเรื่องในเรื่องของคนที่กำลัง มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ในเรื่องความรักนะคะ เรามองว่าบางทีคุณอาจจะต้องใช้หัวใจให้มากขึ้น ใช้เหตุผลให้น้อยลงหน่อย เพราะว่าในความสัมพันธ์เนี่ย บางครั้งมันมีการประนีประนอมกันได้ มันมีการ เขาเรียกว่าอะไรอะ อ่อนข้อให้กัน ยอมให้กัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นการใช้หัวใจไม่ใช่ ไม่ได้ อาจจะไม่ได้แปลว่าเราแบบพ่ายแพ้หรือว่าอะไร เราแค่แบบ อย่าปล่อยให้สมองมันมาควบคุมเรามากเกินไป ไพ่ใบนี้บอกให้ใช้หัวใจนะคะ ใช้สัญชาตญาณ สัญชาตญาณจะทำให้คุณ สมดุลฟังเสียงหัวใจตัวเอง เพราะว่าเนี่ยมันคือผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยออกมา มันก็พูดถึงเรื่องของ ความเข้าใจกันด้วย แบบว่าคนสองคน จะเข้าใจกัน ก็ต้องใช้ ทั้ง หัวใจความรู้สึกในเรื่องของความรู้สึกเป็นหลัก ความเข้าใจ แล้วก็ใบนี้นะคะ เป็นผู้ชาย มีฟีลลิ่งของการเป็นผู้นำ การ รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร การมีทิศทางในการที่จะ มุ่งเดินไปในเส้นทางของความรักครั้งนี้ เพราะฉะนั้นบางทีคุณอาจจะต้องทบทวนตัวเองนิดนึง แล้วก็ถามตัวเองว่าคุณต้องการอะไร ในความรักครั้งนี้ แล้วคุณจะเดินออกจากจุดนี้ได้อย่างแน่นอนนะคะ เพียงกลับมาคุยกับตัวเอง อาจจะคุยในใจก็ได้ หรือว่าคุยแบบส่งเสียงก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าคุยส่งเสียงอาจจะต้องอยู่คนเดียว <laughs> ถ้าแบบไปคุยกับตัวเองข้างนอก คนอาจจะมองคุณได้นะคะ ก็ว่าไป โอเค ส่วน The Chariot นะคะ ขึ้นมาเนี่ย มีพลังงานเด่นชัดในเรื่องของการควบคุมตัวเอง ทั้งในเรื่องจิตใจแล้วก็พฤติกรรมการกระทำ เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งความสำคัญก็คือความมุ่งมั่นตั้งใจในจุดหมายของคุณ แล้วก็พยายามมองภาพที่มันกว้างเข้าไว้ค่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ มีแค่อะไรบางอย่างแค่อย่างเดียวในชีวิตแล้วชีวิตเราจะ ดีได้หรือว่ามัน จะสามารถเติมเต็มจิตใจเราได้ ถ้าเรามีเงินอย่างเดียวแล้วเราไม่มีความรักไม่มีแบบความสัมพันธ์ที่ดีรอบข้างเนี่ย มันก็ว้าเหวนะคะ หรือถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ดี มี คือมีแบบคนดีๆอยู่รอบตัว แต่ว่าเราขาดงาน เราไม่มีงานทำ เราก็ไม่สามารถเติมเต็มสิ่งที่มันจะตอบโจทย์จิตวิญญาณของเราได้อยู่ดีนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราสัมผัสได้ก็คือเหมือนไพ่ต้องการที่จะบอกให้คุณนะคะทำตัวเป็นน้ำ ซึ่งThe Chariot เนี่ยกับ The High Priestess ก็มีสัญลักษณ์ของน้ำอยู่ด้วย แล้วก็ The Chariot เป็นสัญลักษณ์ของราศีกรกฎนะคะ เป็นไปได้ว่าคนที่เข้ามาฟังอาจจะเป็นคนราศีกรกฎก็เป็นได้ ซึ่งเป็นราศีธาตุน้ำ และน้ำเนี้ยมันก็มีความพิเศษก็คือมันทั้งอ่อนนุ่มทำให้รู้สึกจรรโลงใจ แล้วในขณะเดียวกันมันก็สามารถที่จะแข็งเหมือนหินและทำร้ายคนได้เช่นกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่แนะนำกันนะคะ ว่าคุณไพ่ต้องการจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมอีก โอเคค่ะ ก็ได้ไพ่คำแนะนำมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย ใบแรก Acceptance ใบที่สอง Harmony ขนลุกมาก เราได้ acceptance นะคะกับ harmony ก็คือการยอมรับ แล้วก็การผสานการปรองดองนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูใบแรกกันก่อนเลย ในนี้เนี่ย ไพ่เขียนว่า you are ready to release control of situation or people and lovingly embrace the rhythm of life ในนี้นะคะ พูดถึงการปล่อย ปล่อย ปล่อยวาง คือบางทีเนี่ย คุณอาจจะคิดว่าทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของคุณแล้ว แต่อันที่จริงนะคะ การควบคุมชีวิตได้ที่แท้จริงอ่ะ มันคือการสมดุลชีวิตค่ะ มันคือการควบคุมให้ทุกอย่างมันเป็นไปอย่างสมดุล แล้วไพ่ใบนี้เนี่ยมันขึ้นมาตรงกับ The Chariot ด้วย ซึ่งเป็นพลังงานเกี่ยวกับการ control นะคะ การควบคุมสิ่งต่างๆไปในทิศทางที่เรามุ่งหวังไว้ ไพ่ใบนี้นะคะ เขียนว่าคุณพร้อมแล้วที่จะปลดปล่อยการควบคุมสถานการณ์หรือคนนะคะ และโอบกอดจังหวะของชีวิตนะคะ ก็เหมือนกับว่า ให้คือแบบปล่อยให้ชีวิตมันเป็นไปอะค่ะ อย่าไปฝืนมันมากนะคะ ให้คิดเสียว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ มันล้วนมีเหตุผลของมัน ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องดีหรือว่าเรื่องร้ายอะค่ะ มันล้วนมีที่มาที่ไปนะคะ และสิ่งที่คุณต้องทำก็คือยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น และ Harmony นะคะก็ขึ้นมา ซึ่งพลังงานตรงกับ The High Priestess มาก ก็คือ High Priestess เนี่ยเป็นพลังงานแบบผู้หญิงอะ ใช้ความรู้สึก ใช้จิตใจ ใช้หัวใจนำทาง You are able to feel a loving balance connection with everything พูดถึงเรื่อง balance นี่คือพูดถึงเรื่อง balance อันนี้พูดถึงเรื่อง release control เห็นไหมคะ คือเราต้องแบบใช้หัวใจอะในการที่จะสมดุลชีวิต แล้วก็ปล่อยให้ชีวิตมันเป็นไปแหละ แล้วเราก็แบบใช้หัวใจด้วย แล้วก็รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรด้วย เมื่อสองสิ่งนี้มันสมดุลกัน ชีวิตมันก็จะเป็นไปแบบที่มันสบายมากขึ้น แบบหมายถึงว่าใจสบายมากขึ้นนะคะ แล้วจุดจุดนี้มันจะค่อยๆหายไป ค่อยๆหายไปนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้แบตจะหมดอีกแล้วนะคะ ก็สำหรับคนที่เข้ามาดูนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะ ก็ขอให้คนที่เข้ามาดูนะคะ มีวันที่ดีต่อไปในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ขอให้มีโชค มีลาภ มีความสุข ได้พบเจอกับสิ่งดีๆนะคะ หรือสิ่งไม่ดีบ้างเป็นบางครั้ง มันก็จะทำให้มันสมดุลมากขึ้นนะคะ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ